โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนหาไก่งวงทั้ง 7 ตัวใน Brookhaven นะครับ ตัวแรกวาร์ปไปบ้าน 17 เกิดอะไรขึ้น นั่นไงตัวแรก โอกระตุก โห มีคนเกรียนนะเนี่ย มีคนเกรียนนะเนี่ย ปรับก่อน เนี่ยมันมีคนเกรียนเนี่ย ค้างอะ ผมค้าง อันนี้ตัวแรก ตัวที่สองมันจะอยู่ที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ใช่ใช่ โอ้โห ค้าง อันนี้ผมจำไม่ได้นะ แป๊บหนึ่ง นี่ปะ โอเค อ๋อ ผมจำได้แล้ว ตัวที่สองมันอยู่ตรงสถานที่เลี้ยงเด็ก แต่แป๊บหนึ่งนะ ผมค้าง นี่ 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 ตัวที่สอง กดเลย ตัวที่สามอยู่ใกล้ๆ เลย โอ้โห ดู ทูเบอร์ 93 เองอะแหละ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ แป๊บนึงนะ
Turkey hunt. So make sure to watch full video for second
แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง
Turkey hunt in Brookhaven. So now let's begin
ตัวที่สี่
So
ตัวที่สี่ ผมขอหาจุดที่ใกล้ร้านน้ำมันที่สุดนะ ไม่ใช่ บ้าน 11 ปะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ โอเค ค้างจัด ดูมัน ใครวะ โอเค ตัวที่สี่ นี่ นี่ตัวที่สี่ ส่วนตัวที่ห้า ตัวที่ห้า ขอกลับไปจุดเกิดก่อน ห้า ห้าน่าจะฝั่งนี้ เออผมจำไม่ได้ว่าผมมีรถอีเวนต์หรือเปล่า
And if you hear this song, then go on your back.
โอเค รหัสนี้ผมไม่ได้ทำนั่นไงนั่นไงข้างบน
Please just rewind, let me shake it to the back. Shake it to
ผมค้างอ่ะ โอเค หายละ อันนี้ตัวที่ห้าอ้าว เฮ้ย เกม โอ้โห เน็ต โอ้โหโห เน็ต เน็ตโคตรสุดยอดโห เน็ตโคตรสุดยอดอะไป ตัวที่หก
Sorry ass DJ.
โอ้โห ตัวที่หกครับ ตัวที่เจ็ดเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะ ตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดเอ่อที่เดิมที่เดิม
And if you hear this song, then go on bend your back. Go on bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
อืม ที่เดิมแต่แค่ขึ้นเขา
Shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max.
So finally, after too much of it, finally day 2 of Turkey Hunt is here.
Hello everyone, in this video I'm going to show you Turkey Hunt 2025 all turkeys locations in the map of Brookhaven.
Okay. อันนี้ตัวที่เจ็ดนะฮะอ้าว
So there were 7 turkeys and I'm going to show you all 1 to 7 turkey locations.
ดูเน็ตดิคุณ ดูเน็ตของ ผมสิ
Follow me where I go and you will be able to find all the 7 turkeys in the Brookhaven Turkey Hunt 2025.
เน็ต กากมากเลย อ่ะ นี่ตัวที่เจ็ดคุณเน็ตผมโคตรกากเลยอ่ะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว โห เน็ต ครบแล้วนะฮะ กดได้ นี่มันกดได้ โอ้ เอ้ย บายบาย ไปเล่น Forsaken นะครับ